อันนี้ดูสิ
จะกินแล้วค่ะ
อาอรุณสวัสดิ์ครับเอ่อ
อืมอรุณสวัสดิ์
อ้าวอรุณสวัสดิ์
ฮะ
หืม
หา เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กำลังทำอะไรของคุณอยู่นะครับ
อืม อืม
ทำอะไรก็กินมื้อเช้าไงไม่เห็นเหรอ
ลูกก็รีบๆมากินเร็วเข้า เดี๋ยวไปสายนะ
อ้อตายแล้วขอโทษครับไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะครับ
หืม
คือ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 ว่าคนเนี้ยเออแบบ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 ว่าคือคือคือ
อืม แล้วเมออะไรของลูกอยู่น่ะทำตัวดีๆหน่อยสิโธ่เอ้ยขอโทษนะ
อืม
เอ๊ะ
เจ้าลูกคนนี้ ดูเอาโอยจังญาติของแกเป็นตัวอย่างซะบ้าง
ญาติเหรอ
อายุเพิ่งจะแค่นี้แท้ๆแต่เลือกเรียนมปลายอยู่ที่นี่ให้จบ
ฮะ
จะต้องห่างเหินกับพ่อแม่ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ
หา
ต้องรบกวนแล้วค่ะ
โอ้จ้า
จ้า
ฝากตัวด้วยนะ เคนตะ
หา
อืม
มันนี่เลยมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเลย
อืม
เฮ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงอะทำไมเป็นญาติกันได้อะครับ
เพื่อปกป้อง Dream Note ไว้ไง
เอ๊ะ
เป็น setting ที่เหมาะไว้เฝ้านายใกล้ๆเลย
Setting เนี่ยนะเรื่องยกเมฆแบบนั้นเนี่ยทำไมพ่อแม่ผมถึงได้
ใช้พลัง Dimension ควบคุมความจำเอาไว้